ก็มาต่อ EP 2แล้วนะคะ ก็จะใส่เป็นตะไคร้ ใบมะกรูดข่ากระเทียมพริกนะคะ ใส่ลงไปแล้วก็มาตำๆเลยนะคะ ให้ละเอียด ตำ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  ส่วนคุณพ่อนะคะก็จะเอาเป็นถัง ปี๊บนะคะมา
แล้วก็ลองดูว่า จะไม่ให้ควันมันเข้าไป
ใช่ นี่นะคะ
ต้องกดแน่นๆ
ต้องไม่ให้ควันเข้าไปเนาะกดแน่นๆ นี่ให้มันได้เป็นรอยแบบนี้นะคะ
แต่เป็นดินทรายได้อยู่
ใช่ใช่สำหรับรอคุณแม่นะคะ เตรียมสำรับอาหารไว้เป็นพวกเครื่องสมุนไพรนี้ ให้มาดูสวนนิดๆหน่อยๆนะ นี่นะคะ ทุกคนที่เห็นทั้งหมดเนี่ยคือกินได้หมดเลยนะ ไม่มีแบบปรุงอะไรใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ มีกินได้หมดเลยนี่ ป้าทุกคนดูมะพร้าว เป็นตาน่ากินเชียวนะคะ นี่มะพร้าว ตอนนี้นะคะ คุณแม่ก็ตำใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้ามาปรุงรสในครัวกันนะคะ ก็จะใส่เป็นรสดีนะคะ ลงไป ใส่ตามความเหมาะสมเลยใช่ไหมคะคุณแม่
ใช่น้ำตาลสักหน่อย
งั้นก็ใส่เป็นน้ำตาลนะคะจักหน่อยนะคะช้อนเดียวพอนะคะ
ใช่
น้ำปลาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใส่ลงไปตามความเหมาะสมเหมือนเดิมค่ะ
นี่กิน
แล้วก็ใส่เป็นอะไร
นิดนึง หน่อยนึง
คลุกๆให้มันเข้ากันเลยนะคะ ต่อไปเราจะมาใช้ส่วนผสมที่เราตำไปนะคะ มาคลุกไก่นะคะ จะคลุกแล้วนะคะ จะเป็นเครื่องสมุนไพรนะคะ แล้วก็จะเป็นแบบว่า พวกพริกแล้วก็หอมอะไรประมาณนี้นะคะปุ๊บ น่ากินเหลือเกินทุกคนเอ้ย โอเค แต่ก่อนที่จะมาคลุกกับไก่อะไรประมาณนี้นะคะ ต้องล้างมือให้สะอาดก่อนนะอันนี้คุณพ่อล้างแล้วนะคะ แล้วก็เอาไส้นะคะ ใส่ลงไปนิดนึง
โคเลโคเลเข้าไป
ก็ถ้าเกิดว่ารสชาติยังไม่ถูกปากนะคะ ก็สามารถเพิ่มเติมได้อีกนะคะ นี่นะคะ แล้วก็คุณแม่จะมาใช้ด้ามจับครกตรงนี้นะคะ มาตำตะไคร้
เดี๋ยวให้พ่อยัดเข้าไป
ทุบๆนะ ให้พ่อยัดเข้าไปในไก่นะคะ
ใช่ค่ะ เอาไว้เดี๋ยวพ่อเอามันยัดเข้าไปในตัวมัน
นี่นะคะก็จะเป็น ตะไคร้กับใบมะกรูดนะคะ ยัดเข้าไป กลิ่นสมุนไพรคือหอมมากดีเลิศเลย
ใช่
แล้วก็คลุกต่อนะคะ
ดีงาม
ดีงามเลยนะคะ แล้วก็จะมาเทใส่นะคะปึ๊บ ทีนี้ก็พร้อมแล้วนะคะมา นี่เราก็จะไปตรงจุดนะคะที่เราไปปั๊ม ขวดไว้นะคะ แล้วก็ใส่สมุนไพรกับขวดเบียร์ไปนะคะ เอาใส่แบบนี้เลยนะคะ นี่จะเป็นแบบพวกเครื่องสมุนไพรอะไรประมาณนี้นะคะ เราไม่ได้เอาอะไรวางรองก็ไม่เป็นไรเนาะแต่ว่า กระบอกปิ๊บนี่นะคะ ต้องเอามาวางแนบให้เป็นแบบว่าไม่สามารถมีควันเข้าไปได้นะคะ เนาะแล้วเราก็จะมาเอาดินกรบๆแบบนี้นะคะ กบๆให้มันแน่นเลยคือแบบว่าไม่สามารถมีควันเข้าไปได้เนาะทุกคนข้างบนนี้นะคะพ่อก็เอามาวางนะคะ จะเป็นไม้นะคะเป็นพวกดิน
ให้มันกลิ่นฟืนอะไรเงี้ยกลิ่นดินก่ลิ่นฟืนอะไรเงี้ย
ใช ให้มันมีกลิ่น ให้มันมี จึ๊บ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 นี่ ขุดใช้เป็นเสียมนะคะขุดมาอีกนะคะให้มันเป็นแบบนี้นะคือแบบว่าทำยังไงก็ได้นะคะไม่ให้แบบว่าควันเนี่ยมันเข้าไปเนาะ ทีนี้คุณพ่อ <laughs> เอาฟาร์มมาแล้วนี่โปะใส่เลยอ่ะ อาจจะใส่แบบนี้นะคะ ใส่ลงไป เป็นตาแซ่บเนาะ แค่นี้ก็ยังน่ากินเลยนะทุกคนเดี๋ยวถ้าตอนแบบว่าเสร็จเนี่ยจะน่ากินขนาดไหนต้องมาลุ้นนะคะจะได้กินหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะ
สุกหรือเปล่าก่อน
ใช่ จะสุกหรือเปล่าก่อนนะคะเป็นครั้งแรกที่ทำด้วยนะคะไม่ยอมไปซื้อนะคะอยากจะมาลองทำ
ครั้งแรก ถ้าผ่านปีใหม่เจอกันอีก
ถ้าผ่านนะคะ เดี๋ยว
ถ้าผ่านนี่จะเป็นเป็ดนะครับ
ถ้าผ่านเดี๋ยวจะเอาทั้งเป็ดทั้งไก่เลยแหละคันนี้นะคะ เอาให้เป็นบันเทิงไปเลยค่ะนี่นะคะ ฟางเอามาปกแบบนี้เลยนะคะ ไม่ใช่มีแค่นี้นะคะฟางนู่นไปขนของเขามานะคะเต็มไปหมดเลยตรงนู้นนะคะน่ะ
จากที่นาตัวเอง
จากที่ <laughs> นาตัวเอง
นี่ฟังจากที่นา30 ไร่ของตัวเอง
เอาว้าวนะคะ โอ้นี่นะคะเราก็จะเอามาปิดแบบนี้นะคะให้เป็นลักษณะแบบนี้ปิดให้รอบๆแบบนี้เลยให้รอบๆเลยนะคะ เห็นป่ะนี่
ลมไปไหนหมดแล้วเนี่ยเงียบเชียว ร้อนเฉย
โอ้เอามาปกไว้แบบนี้เลยนะคะ
ชาลา
ก็ปกไว้เยอะๆ
พร้อมยัง
พร้อมแล้วอ้าวทีนี้ก็จะใช้ไฟแช็กมาจุดนะคะ ฮึบ นี่เอาแล้วลามแล้วนะทุกคน จุดเยอะๆนะคะ จุดให้ไฟเนี่ยมันลุกได้ทั่วที่ได้ทั่วนะคะ ควันควันควันว้าว อุ้ยไก่อบฟางนะคะ นี่โอ้ปลาวาเลยครับ นี่ แล้วก็ไปยืนห่างเหมือนจะไฟระเบิดเลยนะคะเนี่ยเนาะ โอ้ โหทุกคนดู เขามีเป็นแบบสีเหลืองๆด้วยนะเป็นสีเหลืองๆแถวพวกล่างๆแบบนี้นะแล้วข้างบนมันก็จะเป็นควันสีขาวๆเดี๋ยวพ่อจะใส่ฟางลงไปอีกนะคะใส่เลยวู้นี่ใส่ลงไปเลย
ใส่ทั่ว
เดี๋ยวเราก็จะมาช่วยนะคะเราจะมาช่วยยุ่ง ฟางนี่ขนมาเหมือนจะเอาไปสร้างบ้านฟาร์มเลยนะคะเนี่ย ปึ๊บคือมันต้องใช้เยอะจริงๆนะทุกคนเห็นไหมโอ้โหมีเป็นแบบว่าเฉดไฟแดงๆคล้ายแบบว่าลาวาจะปะทุเลยนะทุกคน ไงโอ้ ค่าเป็นเล่นเกี่ยวกับพวกไฟอะไรประมาณนี้นะคะที่มันอันตรายเด็กๆก็อย่าไปทำเล่นนะคะถ้าอยากกินก็ไปหาซื้อกินเอานะคะหรือไม่ก็ถ้าอยากแบบลองทำก็ให้ผู้ใหญ่ทำนะคะ แล้วคุณอานะคะก็จะมาช่วยนะคะก็จะเอาเป็นไม้นะคะแล้วก็จะเอามาเขี่ยๆอู้เห็นกระปิ๊บแล้วต้องเอามาปกไม่ให้เห็นกระปิ๊บแบบนี้ <laughs> โอ้ทุกคนดู โอ้เป็นมันเป็นควันเหลืองแบบนี้เลยนะเป็นควันเหลือง แล้วก็ค่อยมาเป็นควันขาวขึ้นมาแบบนี้เลยโอ้โหทุกคนดูน่าที่ควันเหลืองแบบนี้น่าจะเป็นเพราะสีฟางด้วยเนาะ สีฟางด้วยนะคะ แล้วเราก็ขนๆนะคะเอาไปหมกไว้ต่อเดี๋ยวเรามาต่อ EP 3เลยแล้วกันเนาะ